นอกจากคำว่าวูฟเฟียที่เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ของผัมแล้ววอเตอร์มิลก็เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งซึ่งมันแปลตรงตัวว่าอาหารจากน้ำแต่เราเรียกผัมแตกต่างกัไป,ไปตามท้องถิน่นไะข่แหนไข่น้ำไขผ่ผัแต่และชื่อล้วนขึ้นต้นด้วยคำว่าไขา่อาจจะเป็นความบังเอิญหรือไม่ที่มันถูกเรียกแบบนี้เพราะพวกมันเป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูงมากเลยทีเดียว เรียกว่ามันจิ๋วแต่แจ๋วอะถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆอะนะคะคือมีขนาดเล็กมากแต่มันมีโปรโตีนอยู่สูงเกิน30%เทียบไปแล้วนี่มันมีโปรโตีนสูงเหมือนกว่าพืชชนิดอื่นๆพืชส่วนมากจะไม่มีโปรโตีนอยู่ถูกไหมคะเป็น lean protein นะคะคือไขมันต่ำแคลอรี่ต่ำนะคะแล้วก็มี โปรไฟล์ของอะมิโนแอซิดที่จําเป็นครบนะคะใกล้เคียงเนื้อสัตว์แล้วก็มี BCAA สูงด้วยซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่ออกกําลังกายนะคะอยู่ในวงการที่ต้องการที่จะใช้โปรตีนในปริมาณมากก็จะสนใจตัว BCAA ค่อนข้างจะเยอะตอนนี้นะคะซึ่งพืชตัวนี้ดีมากๆค่ะเราคุ้นเคยโปรตีนจากถั่วเหลืองและทราบกันดีว่ามันมีอยู่มากมายแต่เมื่อมาเทียบกับผัล ถั่วเหลืองเนี่ยมีโปรตีน30%น้ำหนักแห้งแต่ที่เหลือเขาเต็มไปด้วยไขยมันและคาร์โบไฮเดรตถูกไหมคะซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้อยากจะบริโภคในปริมาณมากนะคะแต่วุฟเฟียเนี่ยคะ่ะโปรตีน30กว่าเปอร์เซ็นต์และบวกกับที่เหลือก็จะเป็นไฟเบอร์ชนิดดีนะคะแล้วก็คุณค่าทางอาหารอื่นๆมีปริมาณไขมันน้อยมากนะคะ สารอาหารที่มีอยู่ในตัวพวกมันไม่ได้มีแค่โปรโตีนอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันคือพืชก็ต้องมีอย่างอื่นร่วมด้วยเด่นๆที่สุดก็คือ B12 ค่ะเพราะว่าเป็นพืชกลุ่มเดียวนะคะพืชวงนี้นะคะที่มีการรายวิจัยและรายงานว่ามี B12 ซึ่งเป็นวิตามิน B ีที่โดยทั่วไปแล้วพืชไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ได้นะคะผั่มที่นำมาบริโภคกันส่วนมากนั้นจะเก็บมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งชาวบ้าน จะเก็บหรือหากินกันเองปัจจุบันก็เริ่มมีการเพาะเลี้ยงกันบ้างแล้วและหลายคนก็เริ่มจากการเลี้ยงกันเองแบบง่ายๆนี่แหละจริงๆเราเริ่มสิ่งนี้เพราะว่าลูกเราไม่ทานผักนะคะเราทํายังไงให้ลูกเราทานผักนะคะแล้วเ,เราลองเลี้ยงเล่น,ลนๆได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ่ะคำตอบก็คือได้ะคะ่ะไม่ใช่ลูกเราคนเดียวอยากให้เด็กๆทั่วโลกได้ะะมีโอกาสทานของดีๆที่เป็นผักแล้วก็ของจากธรรมชาติที่ไม่ได้มีการปรุงแต่ง มากนักครับแต่การที่จะเพาะเลี้ยงในเชิงอ,อุตสาหกรรมหรือปริมาณมากๆนั้นการใช้วิธีแบบเดิมๆอาจจะเป็นไปไม่ได้หากว่ามีความต้องการสูงขึ้นเราไม่มีกระบวนการในการเพาะเลี้ยงจริงๆจ,จังๆที่สามารถป้อนสปูตตอรต่ออุตสาหกรรมอาหารได้ดังนั้นโอเคเรามาแค่พัฒนาวิธีการเพาะเลี้ยงเจ้าวูฟเฟียน,นี้ดีไหมนะครับแล้วก็ทํายกระดับให้ทุกคนทานได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนั้นต่างมีช่วงระยะเวลาชีวิตแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์และพืชจะมีสั้นบ้างยาวบ้างพืชบางชนิดอาจจะใช้เวลานานในการเพิ่มปริมาณหรือการเจริญเติบโตแต่ผัมหรือวูฟเฟียสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้เร็วมากมันเจริญเหมือนการแตกหนอ่อมันใช้การแตกหน่อในการการเจริญเพิ่มจํานวนประชากรเกินอาทิตย์ประมาณ5-7ถึงวัน ก็เพิ่มแล้วสมมุติว่าคุณเอามา1 0 5ถึง7วันก็เริ่มเป็น20เจ้าวูเฟียหรือผือผมัเนี่ยสังเคราะห์แสงได้มีประสิทธิภาพสูงมากเข้าถึงโตได้เร็วมากโดยทั่วไปแล้วพืชจะมีการเจริญเติบโตมีการพักนะคะแต่พืชชนิดนี้ค่ะได้ก้าวข้ามขีดจำกัดหลายๆอย่างของพืชอื่นๆการทำการเกษตรทุกวันนี้เกิดปัญหาสารเคมีตกค้างอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีที่ต้องใส่เพื่อเพิ่มผลผลิต หรือสารเคมีที่ป้องกันโรคหรือแมลงศัตรูพืชเขามีศัตรูตามธรรมชาติน้อยมากๆอจริง,รงๆคือตอนนี้เท่าที่ทราบคือมันไม่มีนะคะที่เป็นแมลงหรือว่าเชื้อโรคเชื้อที่จะมาทําให้เกิดโรคอะคะ่ะเรายัางไม่ไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นอย่างนั้นเลยนะคะดังนั้นในการเลี้ยงเนี่ยน้องจากใช้ปุ๋ยแล้วเราไม่ต้องใช้สารเคมีทางการเกรษตรอื่นๆอีกเลยดังนั้นก็คือเรื่องของสารตกค้างอันนี้ก็คือมั่นใจได้ว่าไม่มีนะคะ การควบคุมคุณภาพเป็นสิ่งจําเป็นมากในการผลิตเพราะจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าสินค้าที่ได้รับจะมีคุณภาพดีและปลอดภัยของเรานะคะทดสอบแล้วก็คือในเตรทที่ตกค้างนะคะน้อยกว่าผักที่ปลูกในดินซสอีกค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการดึงปุ๋ยจากน้ำขึ้นมาได้ดีมากๆนะคะเมื่อเทียบกับพืชอื่นที่จริงๆแล้วโดยทั่วไปนี่เขาปลูกในดิน เราอาจจะคุ้นเคยในการเพาะปลูกพืชและการใส่ธาตุอาหารลงในดินที่ปลูกหรือจะใช้การฉีดพ่นทางใบแล้วในพืชน้ําอย่างผํามเขาจะให้ธาตุอาหารกันอย่างไรก็จะใช้ปุ๋ยปุ๋ยน้ํานะคะที่เราได้ปรับแล้วก็ศึกษาว่าใส่เท่าไหร่ค่ะเหมือนถ้าเกิดใครเคยทำหรือเคยศึกษาเรื่องของไฮโดรโปรนิกอย่างเงี้ยค่ะก็จะคล้ายกันในแต่ละฤด,ดูกาลนั้นพืชพันธุ์ต่างๆ มีการให้ผลผลิตที่แตกต่างกันไปซึ่งธรรมชาติได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้เช่นนั้นความแตกต่างของสภาพภูมิอากาศคือปัใจจัยในการเจริญเติบโตของพืชบางชนิดอาจจะชอบอากาศเย็นบางชนิดก็ชอบอากาศร้อนหรือบางชนิดก็ชอบแบบพอดีพอดีถ้าวูเฟียกลโบซาซึ่งเราเรียกก็คือผัก็จะพบในเฉพาะอินโดจีนครับในต่างประเทศพบวูเฟียสปีซีอื่นๆได้ อยู่บ้างครับก็มีจริงๆบางพันธุ์ก็โตเร็วกว่ากลูโบซ่าแต่ว่าสภาวะอากาศของเราเอื้ออำนวยให้ใหเขาโตเร็วนะาเราเลยมองไปที่ไหนก็มีตะแหนดังนั้นก็คือบ้านเราอบอุ่นเนี่ยครับก็จะจะโตได้ดีจริงแล้วมันชอบสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างอุ่นนะคะอย่างาในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยขึ้นได้เยอะมากแล้วก็ชอบน้ำนิ่งๆถ้าน้ำไหลไม่น้ำลำคลองอย่างเงี้ยไม่มี เราจะเจอแต่ผักตกชวาอาจจะเจอจอกหลุดไปบ้างความเหมาะสมลงตัวของสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ทำให้ผัาสามารถเจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยและอยู่กับวิถีชีวิตของเรามาแต่โบราณ